ครับเปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็เริ่มด้วยตัว preview ของตัว เอ โอ ที นะครับตัวนี้เนื่องจากประกาศงบเนี่ยไม่ตรงคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะประกาศล่าช้านะครับโดยในไตรมาสสี่เนี่ยเราคาดว่ากำไรเนี่ยจะโตขึ้นประมาณสักเกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านนะครับผู้ใช้สนามบินกับเที่ยวบินเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึงการกลับมาเปิดใช้สนามบินดอนเมืองก็เลยทำให้มีรายได้ในส่วนของตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับก็เลยทำให้ตัวรายได้รวมเนี่ยจะเติบโตอยู่ที่สักประมาณ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยในไตรมาสนี้เนี่ยเราจะเห็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยเติบโต ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ โดยคาดว่าค่าใช้จ่ายดำเนินงานเนี่ยจะเติบโตขึ้นประมาณเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสาเหตุหลักๆก็มาจากโบนัสพนักงานที่สูงกว่าที่สำรองเอาไว้นะครับก็คือถ้าเกิดดูจากตั้งแต่นโยบายต้นปีเนี่ยสำรองไว้ประมาณหกเดือนนะครับแต่ว่าพอเอาเข้าจริงถึงสิ้นปีเนี่ยจ่ายโบนัสทั้งหมดสิบเอ็ดเดือนก็เลยมาลงในไตรมาสสี่ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยก้อนใหญ่ที่สุดนะครับก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ทำให้ตัว กำไรเนี่ยเติบโตได้สักประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในไตรมาสนี้นะครับอาจจะมีการบันทึกด้อยค่าของสนามบินดอนเมืองกลับเข้ามานะครับซึ่งจำนวนที่จะบันทึกกลับเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย ล้านบาทนะครับก็ต้องตามดูว่าก้อนนี้เนี่ยจะเข้ามาได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดเข้ามาได้เนี่ยก็จะทำให้กำไรในไตรมาสสี่ของปีเนี่ยกระโดดขึ้นไปเป็น ห้าพันแปดสิบ ล้านบาทนะครับสำหรับทั้งปีนะครับเอ่อเราก็ได้มีการปรับในเรื่องของกำไรขึ้นนะครับจากเดิมมองไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ่อโทษที หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้รวมด้อยค่าของสนามบินดอนเมืองเข้ามานะครับซึ่งถ้าเกิดบันทึกกลับมาได้จริงเนี่ยกำไรในปีนี้เนี่ยจะกระโดดขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับ ในเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องของขีดความสามารถเนี่ยอันนี้ก็ยังคงอยู่ตามแผนนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากนักนะครับก็คงต้องติดตามต่อไปว่าเมื่อเริ่มลงมือก่อสร้างแล้วเนี่ยจะมีการล่าช้าจากโครงการเดิมกว่าเดิมหรือเปล่านะครับสำหรับในปี ห้าเจ็ด นะครับเราก็มองว่า ตัวธุรกิจเองเนี่ยยังมีแนวโน้มที่ดีนะฮะถ้าดูจากตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับถ้าดูในสิบเดือนแรกของปีนี้เนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยเติบโตถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี ห้าห้า นะครับมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุด เอ่อ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านคนนะครับแล้วก็ทั้งปีเนี่ยน่าจะปิดใกล้ตัวเลขที่การการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดไว้ได้ที่ ยี่สิบหก ล้านบาทนะครับแม้อาจจะมีความกังวล จากมาตรการที่จีนนะครับคุมเข้มทัวร์ศูนย์เหรียญหรือการขายแพ็กเกจทัวร์ที่ต่ำกว่าต้นทุนนะครับตั้งแต่ตุลานะครับซึ่งก็มีการเห็นนักท่องเที่ยวจีนชะลอตัวลงไปบ้างแล้วก็ประเด็นการเมืองที่ เห็นภาพกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับส่วนในปี ห้าเจ็ด เนี่ยทางททท.นะครับก็คาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเพิ่มจากปีนี้ที่ ยี่สิบหก เป็น ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับ เรายังคงประมาณการเดิมในปี สองห้าห้าเจ็ด ไว้นะครับว่าจะมีกำไร อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านนะครับราคาพื้นฐานก็ยังคงไว้เหมือนเดิมก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับราคาหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวลงจากความกังวลเรื่องปัจจัยในเรื่องของการเมืองข้างในนะครับเราก็ปรับคำแนะนำเดิมจากที่ให้ทยอยขายมาเป็นถือนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นนกแอร์นะครับอันนี้ในเรื่องของการประกาศงบนะครับในไตรมาสสามนะครับกำไรออกมาเนี่ยเติบโตอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่สักประมาณ สองพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านนะครับตัวรายได้เนี่ยเติบโตดีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เนื่องจาก ตัวเลขผู้โดยสารนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก ล้านคนนะครับแล้วก็ทำให้ตัว อาร์ พี เค เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ส่งผลให้ Cabin Factor เนี่ยทรงตัวได้ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับการแข่งขันที่สูงขึ้นในช่วงของ Low Season นะครับก็ทำให้รายได้เฉลี่ยนะครับต่อตั๋วเนี่ยยังคงมีการปรับลงอยู่ที่สักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประกอบกับ ต้นทุนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในระดับที่สักประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักก็เรื่องจากราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นแล้วก็เงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงนะครับซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายของตัวนกแอร์เนี่ยจะเป็นเงินดอลลาร์นะครับก็เลยทำให้ตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยโตมากกว่าตัวรายได้นะครับส่วนค่าใช้จ่ายบริหารก็ยังคงเติบโตขึ้น สามสิบ เอ่อ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เนื่องจาก ไอ พี โอ ที่ยังไม่ได้นำไปขยายธุรกิจนะครับในไตรมาสสี่เนี่ยเข้าสู่ High Season นะครับ โดย จะเป็นช่วงที่ต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ไตรมาสสี่ถึงไตรมาสหนึ่งนะครับโดยในไตรมาสสี่เองเนี่ยจะมีการรับเครื่องบินเข้ามาอีกสองลำนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ทำให้เครื่องบินเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ดลำนะครับโดยได้มีการเพิ่มเที่ยวบินไปที่พม่านะครับแล้วก็ การรับเครื่องบินใหม่เนี่ยเราก็จะเห็นการเปิดเส้นทางบินใหม่แล้วก็เพิ่มความถี่ของการบินภายในประเทศนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีปัจจัยที่ต้องกังวลเหมือนกันนะครับก็คือในเรื่องของเอ่อราคาน้ำมันเครื่องบินนะครับเนื่องจากเป็นช่วง high season นะครับของการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นตามฤดูกาลอีกทั้งเงินบาทเนี่ยได้อ่อนค่าลงนะครับหลังจากมีข่าวว่าสหรัฐอาจจะเริ่มปรับลดมาตรการ คิว อี อันนี้ก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นนะครับ แต่รายได้ที่เป็น สูงขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเงินดอลลาร์แต่รายได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเงินบาททั้งหมดนะครับก็จะไปกดดันในเรื่องของกำไรให้ด้อยลงนะครับโดยมองรายได้ต่อตั๋วนะครับแล้วก็ยิวเนี่ยยังคงอ่อนตัวลงนะครับแต่ก็จะดีขึ้น Q on Q ตามฤดูกาลอย่างไรก็ตามเราคาดว่าจะเห็นกำไรยังเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับในปี ห้าเจ็ด เนี่ยยังคงมีแผนรับเครื่องบิน หก ลำเป็น ยี่สิบเจ็ด ลำนะฮะซึ่งจะเปิดเส้นทางบินทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะฮะรวมถึงความถี่ของการบินด้วยนะครับเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยการแข่งขันก็จะมีสูงขึ้นตามไปด้วยนะฮะทั้งจากการขยายฝูงบินของสายการบินต่างๆผู้แข่งขันรายใหม่นะครับอย่างเช่นไทยไลออนแอร์หรือว่าเวียดเจ็ตที่จะบินเข้ามาในประเทศนะครับก็มองว่าราคา การแข่งขันด้านราคาเนี่ยน่าจะมีมากขึ้นนะครับรายได้ต่อตั๋วนะครับก็อาจจะปรับขึ้นได้ลำบากนะฮะในขณะที่ปัจจัยค่าเงินบาทที่อาจจะอ่อนค่าลงอีกนะครับถ้าหากมีการถอดมาตรการ คิว อี นะครับในขณะที่ราคาน้ำมันเองเนี่ย จากที่จากท็อปเนี่ยคาดการณ์ว่าจะทรงตัวก็ยังคงน่าจะมีผลในเรื่องของต้นทุนนะฮะจากค่าเงินอยู่ดีนะครับ เรา ทางฝ่ายเนี่ยได้มีการปรับคาดการณ์นะครับกำไรในปี ห้าหก ลงนะครับจากเดิมเนี่ยมองไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านลงมาเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับส่วนในปี ห้าเจ็ด เนี่ยก็มีการปรับกำไรเอ่อก็กำไรเนี่ยคาดว่าจะโตสักประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ โดยหลักๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการเพิ่ม capacity นะครับอิงราคาพื้นฐาน สิบสี่ เท่าราคาพื้นฐานก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทก็แนะนำซื้อนะครับวันนี้ก็จะมีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวนะครับออยู่ในกลุ่ม ขนส่งนะครับ ก็คือตัวนามยงเทอร์มินอลนะครับตัวนี้เนี่ยประกอบธุรกิจท่าเทียบเรือนะครับเพื่อเพื่อการส่งออกและก็นำเข้ารถยนต์แล้วก็สินค้าทั่วไปนะครับโดยท่าเทียบเรือที่สามารถ ส่งออกและนำเข้ารถยนต์เนี่ยในบ้านเราเนี่ยมีอยู่แค่เพียงสามท่าเทียบเรือนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในท่าเรือแหลมฉบังนะครับโดยตัวนามยงเทอร์มินอลเนี่ยถือว่ามี Market Share สูงสุดนะครับในเรื่องของการส่งออกรถยนต์ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการส่งออกรถยนต์ทั้งหมดในขณะที่มีอีกท่าเทียบเรือท่าเทียบเรือหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบริษัทร่วมที่นามยงถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยก็เป็นพันธมิตรร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ย ก็จะไม่ได้มีการแข่งขันกันโดยตรงนะฮะเนื่องจากทั้งสามรายเนี่ยก็เป็นพันธมิตรร่วมกันนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดนะครับ การทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆเนี่ยรบกวนอ่านอีกทีหนึ่งนะครับในแง่ของการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนนะครับ จะมีได้เสนอขายหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยออกมาทั้งหมด สองร้อยห้าจุดห้าศูนย์ ล้านหุ้นนะครับราคาเสนอขายเนี่ยสิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะครับโดยเงินที่ได้นะครับจะอยู่ที่สักประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบ ล้านนะครับก็จะนำไปชำระคืน หนี้สถาบันการเงินประมาณ แปดร้อย ล้านนะครับซึ่งก็เท่ากับจำนวนหนี้ที่มีอยู่ในปัจจุบันเกือบทั้งหมดนะครับสองก็คือเพื่อการลงทุนนะครับในธุรกิจนะครับประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไปเพิ่มทุนนะครับกับบริษัท ร่วมนะครับแหลมแหลมเจริญอินเตอร์เนแหลมฉบังนะครับอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับสักประมาณ แปดร้อย ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการขยายพื้นที่รับฝากจอดรถนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจนะครับตอนนี้ถ้าหากเรามาดูในเรื่องของผลประกอบการในงวดของเก้าเดือนแรกนะครับ เราจะพบว่าตัวกำไรเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็คาดว่าทั้งปีเนี่ยน่าจะโตในระดับเดียวกับเก้าเดือนที่ผ่านมาก็คือประมาณเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยกำไรเก้าเดือนเนี่ยออกมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะครับรายได้เนี่ยโตสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยการโตหลักๆเนี่ยจะมาจาก การให้เช่าพื้นที่นะครับเพื่อการจอดพักรถเพื่อส่งออกเพิ่มที่มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คลังสินค้าที่อยู่ระหว่างก่อสร้างเนี่ยก็เริ่มมีการทยอยเสร็จก็เลยมีการส่งมอบให้กับผู้เช่านะครับส่วนรายได้ บริการในเรื่องของการเคลื่อนย้ายรถยนต์นะครับเพื่อขึ้นเรือเนี่ยก็มีการเติบโตนะครับส่วนในเรื่องของ การ บริการท่าเทียบเรือเพื่อขนถ่ายสินค้าเนี่ยโตสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรายได้ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นรายได้ในเรื่องของการ เอารถผ่านท่านะครับเข้าออกนะครับ สำหรับในไตรมาสสี่เนี่ยเราคาดว่ากำไรเนี่ยน่าจะโตสักประมาณ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดล้านนะครับซึ่งถ้าหากดูในเรื่องของธุรกิจนะครับปกติเนี่ยจะไม่มีฤดูกาลนะครับแต่ก็คาดว่าผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยจะมีการผลักดันในเรื่องของการส่งออกมากขึ้นนะครับเพื่อชดเชยตลาดในประเทศที่ชะลอตัวลงนะจากการตกค้างของรถในโครงการรถยนต์คันแรกที่ผู้ซื้อเนี่ยไม่มารับนะครับอีก หนึ่งจุดสามสอง อ่า หนึ่งจุดสามสอง แสนคันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีส่วนกดดันนะครับในเรื่องของดีมานด์ภายในประเทศนะครับก็เลยทำให้มองว่าจะจะมีการผลักดันในเรื่องของการส่งออกมากขึ้นนะครับโดยในปี ห้าเจ็ด เนี่ยเราคาดว่าตัวกำไรเนี่ยจะโตขึ้นสักประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยตัวเอ่อมาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านนะครับโดยเรามองว่าการส่งออกรถยนต์เนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับจากปีนี้ที่คาดว่าจะโตสักประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่สัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรายได้เนี่ยคาดว่าจะโตที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยกำไรที่เติบโตขึ้นเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของการชำระคืนเงินกู้นะครับก็จะทำให้ดอกเบี้ยในปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยลดลงเกือบทั้งหมดนะครับประกอบกับการแผนในเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับในบริษัทลูกจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะทำให้ส่วนแบ่งกำไรเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับ เอ่อเรามองราคาพื้นฐานของตัวนี้ในปี ห้าเจ็ด นะครับอยู่ที่ สิบสี่ บาทนะครับอันนี้บนวิธี ดี ซี เอฟ นะครับบน จนกระทั่งถึงสิ้นสุดสัญญาสัมปทานที่มีอยู่ในปัจจุบัน แปด ปีบวกกับต่อสัญญาได้อีก ห้า ปีนะครับ ถ้าเทียบกับราคาจองที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ เนี่ยเราก็แนะนำซื้อนะครับในตัวของตัวนี้นะครับ
ค่ะ ก็มีไป visit นะคะ ไป plant visit ของตัว C R ที ยู เอฟ นะคะ ก็ถามโดยไปวันนี้เนี่ยที่ไปก็คือไปโรงงานที่ผลิตพวกพันธุ์ลูกกุ้งนะคะ คือตัว ที ยู เอช นะคะ Thai Union Hatchery นะคะ แล้วก็ ที เอ็ม เค นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงนะคะ ซึ่งบริษัททั้งสองเนี่ยก็เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง ที ยู เอฟ กับ Mitsubishi นะคะ ซึ่งเป็น คู่ค้าหลักของ ที ยู เอฟ นะคะ เพื่อจะผลิตกุ้งแบบครบวงจรนะคะ เพื่อตรวจสอบของแหล่งที่มาได้นะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดท้ายสุดของการผลิตนะคะ โดย ตัวนี้เนี่ยบริษัทนี้เนี่ยก็คือในส่วนของ ที ยู เอช เนี่ยก็คือจะจำหน่ายก็คือสายพันธุ์ลูกกุ้งนะคะนอเพียสแล้วก็ตัวลูกกุ้งนะคะปัจจุบันมีอยู่สามแห่งก็คือที่พังงาสงขลาแล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะกำลังการผลิตก็คือ สายพันธุ์ลูกกุ้งเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านตัวต่อปีนะคะส่วนลูกกุ้งเนาะก็มีกำลังการผลิต สองพันห้าร้อย ล้านตัวต่อปีนะคะส่วนฟาร์มกุ้ง ที เอ็ม เค เนี่ยมีบ่อเลี้ยงทั้งสิ้นสิบเจ็ดบ่อนะคะ คาดจะมีผลผลิตราวหนึ่งร้อยห้าสิบตันนะคะผู้บริหารแจ้งว่าการเลี้ยงกุ้งในปีนี้ปีหน้าเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นสามเท่านะคะจากการผลิตในปีนี้นะคะแม้ว่าจะยังไม่สามารถกำจัดโรคในส่วนของ อี เอ็ม เอส ให้หายไปได้นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือได้มีการคิดค้นวิธีการต่างๆนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางฟาร์มก็ได้คิดค้นวิธีการแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็นำมาใช้เนี่ยราว สองถึงสาม เดือนนะคะพบว่าการเลี้ยงเนี่ยมีอัตราการรอดมากขึ้นนะคะและคาดว่าจะนำวิธีดังกล่าวมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปนะคะ จากการเยี่ยมชมครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าส่วนงานทั้งสองเนี่ยต้องบอกมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะคะหากเทียบกับจำนวนวัตถุดิบที่ทั้งกลุ่ม ที ยู เอฟ ใช้เนี่ยก็คือ หนึ่งแสน ตันวัตถุดิบต่อวันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีอยู่เพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะจะเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในห้าปีข้างหน้านะคะแต่การตั้งส่วนงานดังกล่าวเนี่ยก็คือเป็นการเพื่อหาในส่วนของจุดเริ่มต้นแล้วก็ถึงจุดสุดท้ายได้นะคะซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างคู่ค้าที่สำคัญอย่างมิตซูบิชินะคะแล้วก็ แต่สิ่งหนึ่งที่ทางฝ่ายมองว่าเป็นปัจจัยบวกต่ออุตสาหกรรมกุ้งของไทยคือการพยายามหาวิธีการแก้ไขโรค อี เอ็ม เอส นะคะซึ่ง มีวิธีที่ค่อนข้างดีขึ้นนะคะในปัจจุบันนะคะและคาดว่าอุตสาหกรรมกุ้งของไทยเนี่ยน่าจะมีผลผลิตในปีหน้าเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ สามแสน ตันนะคะจากปีนี้ที่อยู่ที่ประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น ตันนะคะจะช่วยให้ตัว ผลประกอบการในกลุ่มส่งออกกุ้งเนี่ยมีแนวโน้มที่ฟื้นตัวนะคะ ทางฝ่ายมองว่าผลการดำเนินงานของ ที ยู เอฟ เนี่ยก็ได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะและคาดว่าในปีหน้าเนี่ยจะเห็นการเติบโตอย่างแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังอุตสาหกรรมกุ้งกลับมาดีขึ้นนะคะปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐานก็คือ หกสิบสาม บาทนะคะ
มาต่อที่ท็อปนะครับ ช่วง เก้า เดือนนะครับกำไรสุทธิทรงตัวนะครับ เทียบ year on year นะครับ แม้ต้นทุนทางการเงินยังสูงขึ้นนะครับ หลังจากออกหุ้นกู้ในช่วงต้นปี ห้าหก นะครับ แต่ถ้าว่าได้ส่วนชดเชยจากส่วนต่างผลิตภัณฑ์ของโรงกลั่นและอโรมาติกที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับ และกำไรสต็อกน้ำมัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาทจากระดับราคาน้ำมันที่ขยับขึ้นนะครับ แม้แนวโน้มในช่วงไตรมาสสี่นะครับอาจไม่โดดไม่โดดเด่นนะครับอย่างในไตรมาสสามที่มีกำไรสุทธิถึง เจ็ดพันหกร้อยเก้า ล้านบาทนะครับเนื่องจากระดับราคาน้ำมันที่อ่อนตัวลงนะครับ โดยราคาน้ำมันดิบปัจจุบันอ่อนตัวลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะครับสำหรับปี ห้าเจ็ด นะครับแนวโน้มราคาน้ำมันดิบและราคาการกลั่นยังคงเผชิญภาวะอุปทานส่วนเกินนะครับทั้ง ท็อปมีแผนหยุดซ่อมบำรุงของโรงกลั่น ซี ดี ยู สาม นะครับแต่ทว่าก็มีแผนพัฒนาประสิทธิภาพโรงกลั่นนะครับภายใต้โครงการ เอช ซี ยู Revamp นะครับช่วยหนุนผลดำเนินงานไม่ให้ลดลงมากนักนะครับ สำหรับราคาซื้อขายปัจจุบันนะครับอ่อนตัวลงมานะครับและพอมีส่วนต่างนะครับเทียบราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด นะครับ อิง พี อี สิบสี่ เท่าที่ หกสิบแปด บาทนะครับ แนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับท็อป ต่อที่ เค ที บี นะครับ รายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนตุลานะครับมีสินเชื่อเติบโตอีก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับและทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี ห้าห้า แล้วนะครับ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้านเงินฝากยังคงเติบโตสูงกว่าเงินสินเชื่อนะครับโดยเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับและส่งผลให้สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากนะครับลดลงเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนนะครับ ปกติในช่วงไตรมาสสี่นะครับจะเป็นไตรมาสที่ทุกธนาคารจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามากนะครับและเป็นไตรมาสที่ผลประกอบการของกลุ่มปรับตัวลดลงนะครับในปีนี้ทางฝ่ายก็คาดว่าทิศทางของผลประกอบการของกลุ่มธนาคารก็จะเป็นไปในรูปแบบนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังคาดว่ามีความเป็นไปได้ที่ เค ที บี จะยังคงมีการตั้งสำรองจำนวนมากนะครับเพื่อเพิ่มสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล ขึ้นอีก จากในปัจจุบันนะครับที่มีอยู่ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มนะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงไตรมาสสี่นะครับ เค ที บี จะได้รับเงินปันผลจากกองทุนวายุภักษ์นะครับที่ประกาศจ่ายแล้วนะครับห้าสตางค์ต่อหน่วยนะครับรวมไปถึงการไถ่ถอนหน่วยลงทุนจากการหมดอายุลงในเดือนพฤศจิกายนนะครับรวมกันประมาณ สามพันสามร้อย ล้านนะครับ ซึ่งทางฝ่ายคาดว่า เค ที บี จะนำเงินทั้งหมดไปตั้งสำรองนะครับ ซึ่งเมื่อรวมกับสำรองปกติที่ เค ที บี จะตั้งไตรมาสละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน จะทำให้ไตรมาสสี่นะครับ เค ที บี จะมีการตั้งสำรองประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ และจะทำให้ผลประกอบการไตรมาสสี่นะครับลดต่ำลงจากไตรมาสสามไม่มากนัก โดยคาดว่า เค ที บี จะมีกำไรสุทธิไตรมาสสี่นะครับประมาณ แปดพันหกร้อย ล้านนะครับจากไตรมาสสามที่มีกำไรสุทธิ แปดพันเก้าร้อย ล้านบาท และคาดว่าทั้งปี ห้าหก จะมีกำไรสุทธิ สามหมื่นสองพัน ล้านนะครับคาดมีปันผลนะครับหนึ่งบาทสิบสตางค์ยิวที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่ เค ที บี นะครับเป็นธนาคารที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลนะครับทำให้คาดว่าจะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ ของรัฐบาลมากที่สุดนะครับนอกจากนี้ เค ที บี ยังถือเป็นธนาคารที่มีเงินปันผลตอบแทนสูงเมื่อเทียบกับธนาคารขนาดใหญ่ด้วยกันนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทแนะนำซื้อนะครับสำหรับ เค ที บี ต่อที่กลุ่มออโต้นะครับ สอทนะครับเผยยอดผลิตรถยนต์เดือนตุลานะครับลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับและ ห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ ที่ หนึ่งจุดแปดห้า แสนคันนะครับซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่า สองแสน คันต่อเนื่องเป็นเดือนที่สามนะครับ โดยการจำหน่ายในประเทศนะครับคิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตนะครับยังอ่อนตัวลง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก แสนคันนะครับส่วนภาคการส่งออกนะครับซึ่งคิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตนะครับ กลับเพิ่มสูงขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า แสนคันเท่านั้นนะครับ ช่วง สิบ เดือนนะครับการผลิตรถยนต์ในประเทศนะครับยังเติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง ล้านคัน โดยภาคการส่งออกนะครับยังเป็นส่วนช่วยหนุนการเติบโตของปริมาณการผลิตของอุตสาหกรรม ของไทยนะครับโดยจำนวนรถยนต์สำเร็จรูปเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ล้านคันนะครับในขณะที่ยอดจำหน่ายรถยนต์ในประเทศนะครับในช่วงเดียวกันยังอ่อนตัวลง สองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านคัน ส่วน segment ที่หนุนการภาคการผลิตในปีนี้นะครับคือรถยนต์นั่งนะครับซึ่งมีสัดส่วนราว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการผลิตทั้งหมด ยังเติบโตนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับช่วยชดเชยการอ่อนตัวของปริมาณการผลิตใน segment หลักของประเทศอย่างรถกระบะขนาด หนึ่ง ตัน ซึ่งคิดเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการผลิตทั้งหมดนะครับกับลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ด้านแนวโน้มผลการดำเนินงานของกลุ่มยานยนต์ในไตรมาสสุดท้ายนะครับคาดว่าจะอ่อนตัวลงเทียบทั้ง คิว ออน คิว และ year on year นะครับตามการชะลอตัวของการผลิตโดยทางสอทคาดว่าการผลิตในช่วงพฤศจิกาถึงเดือนธันวานะครับ คาดไว้ที่ ศูนย์จุดสามเก้า ล้านคันนะครับหรือจะทำให้ปริมาณการผลิตเฉลี่ยต่อเดือนนะครับในช่วงไตรมาสสี่ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว และ ยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ล้านคันต่อเดือนเท่านั้น ดังนั้นทางฝ่ายแนะนำลงทุนน้อยกว่าปกตินะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มออโต้นะครับ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ